中と前前うずまいて転がってんのししささ響いてなってんのいつの間にか一人になったここはどこか。
สวัสดีนะผมนี่อยู่กับผมรายการ Zero Ghost Cast Gaming นะครับผม วันนี้อยู่กันกับเกม Growtopia part ที่ 18 อันที่แล้วมันเป็น part 17 แต่ผมไปเขียน 18 ยังไงวะเนี่ยงงหรือว่า part 17 มันหายหรือยังไง งงนะก็ไม่ได้ cast Growtopia มานานพอสมควรเลยนะครับ ก็กลับมา cast กันนะ ก็วันนี้ผมจะมาเปิด Donate Box นะครับ Donate Box นะ Let's open some Donate Box Donate Box นี่ผมดองไว้นานมากเลยอะดองไว้แบบตรงนี้นะฮะ ตรงนี้นะฮะ ใครจะเอา VIP นะฮะ ทักมาหาผมได้นะครับ VIP ตรงนี้เป็นของฟรีเลยนะครับ แต่อย่าทุบประตูผมออกแล้วกันนะ Who want คนนี้เขาช่วยผมขุดของเมื่อกี้นะฮะ พาขึ้นมา ช่วยผมขุดของนะฮะโอเค โอเค เรามาเปิดกันเลยนะฮะ ส่วนไอ้ตรงไกด์ตรงนี้ เอ้ย ไม่ใช่ นี่มันชื่อคน ตรงนี้นะครับ ผมจะยังไม่ทำการเก็บนะครับ Hey bro sub IREC right now อยู่ใจเย็น sub long time long time no see ใช่ ยับ โอเค let's donate เอ้ย tweet let's tweet เขียนทำไมล่ะ let's see donate box โอเคครับ นุบทุบ โอเคครับ เราไปดูกันเลยครับ ก็ว่าผมได้ทำการฟรีเคลียร์ฟรีคุยอะไรเนี่ย พูดอะไรเนี่ยวันเนี้ย เคลียร์ของกี่บล็อกเนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 1 9 9 2 18 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 มีทั้งหมด 28 ช่องนะครับ ก็ไปดูกันเลยว่าผมจะได้อะไรบ้างนะครับ ขอบคุณเหนือ ZRG นะครับ ถุยเสียจะซื้อตัวเองให้ตัวเองทำไมเนี่ย อ๋อ พอดีตอนนั้นของมันเต็มนะ ก็เลย <laughs> เนียนใส่ตัวเน็ตบล็อกนะ ก็ขอขอบคุณ จะขอบคุณทำไมล่ะ ก็ชื่อกูเนี่ย โอเคครับ ผม FC พี่ครับ มาเวิลผมได้ไหมครับ อ๋อ ยังไม่ว่างเลยนะ ขอบคุณนะฮะสำหรับรองเท้าบูทขอบคุณ OMG มันฟรี เออ มันฟรีก็ฟรีอ่ะ ขอบคุณครับ Shout out มีไหนยังไม่เคยเห็นเลยอ่ะ พี่ครับไออะไรพี่ อะไรเหรอ เก็บไว้อยู่นะโทร จบเลย Go nut C 4 piece I nude I nude I nude นี่คืออะไรวะ ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกเลย I nude คืออะไร จบเลย Water Bucket ขอบคุณครับ Who see is gay ใครเห็นเป็นเกย์ What the fuck ไม่เห็นกันแหละ แฟนคลับ Pro World Night World ไทยนะครับ อ๋อครับขอบคุณครับ Hello Hello กับ Pastor You online FG me please อ๋อนี้ผมเคย FG หาเขาไปแล้ว Free hair hello ขอบคุณครับ25อัน นี่บ้านร้านตัดผมเหรอไม่ใช่ครับเราเล่นครับเราเล่น อย่าเครียดนะผมรอเล่นนะ Can you play Growtopia with me please ได้เข้ามาเลยครับ แล้วก็กดเก็บบล็อกไปครับ ต่อมาครับ ขอบคุณสำหรับแว่นตาจาก KFC Gamer นะ แล้วก็ขอบคุณหลายๆคนเลยที่ให้ของ แอดผมหน่อยได้ good luck ได้ครับได้ครับ เข้ามาโลกนี้นะ ถ้าเจอผมนะฮะขอแอดผมแอดหมดเลยนะครับ ก็ขอบคุณหน้ากากขอบคุณน้ำแข็ง Night World ทับ yes OMG พี่ อ๋อครับ แชมพูฟรีครับพี่ ครับครับ โอล็อกดีครับพี่ครับ มี sub channel ยูครับ อ๋อขอบคุณครับ ฟรีพี่ครับนิวอะไรวะ มาใหม่ คนดูมาใหม่ใช่ไหมประมาณนี้ป่ะ อาจจะใช่ก็ได้ ขอบคุณสำหรับประตูนะครับ โอ้โห บ้านจะเป็นช่างแงะประตูแล้วเนี่ย ขอบคุณนะฮะ ขอบคุณ ขอบคุณ แล้วก็ขอบคุณนะฮะ ขอบคุณ Backlog World จาก Fake Com Hi lead me how to you get DL ก็วิธีการได้ DL นะฮะ ผมเล่นมา1 ปีกับอีกประมาณ8 เดือนแล้วนะ ก็ คือผมจะเป็นเมื่อก่อนเนี่ยผมจะเป็นพวกที่ชอบอยู่โลก test ผมชอบซื้อนู่นซื้อนี่ เอามาขายแพงขายถูก บางครั้งก็ได้กำไรบางครั้งก็ขาดทุน ประมาณนี้นะลองไปทำดูนะ ขอบคุณแชมป์0048นะ ของฟรีครับ ขอบคุณครับ ซับโยซับโยโยเย่ไม่ใช่ละ ขอบคุณนะฮะ ขอบคุณสำหรับบนล็อก โชคดี โชคดีครับ โชคดีครับพี่ไนท์เวิลด์อ๋อครับ กีตาร์คนเดิม can show donate box now in อะไรอะ YouTube ได้ไหมคะ ได้ครับ ได้ครับ นี่แหละ YouTube อยู่ I want a UIT with you ครับ ได้เลยครับ รอผม อ้าวเต็มแล้ว อะไรวะเนี่ย 28 ช่อง เต็มเร็วจังวะ เดี๋ยวผมมากดเคลียร์ให้นะวันนี้ผมจะเคลียร์ให้หมดทุกกล่องเลยนะครับ อันนี้อะไรเนี่ย ขอบคุณทุกคนเลยนะฮะ Hi Zero Ghost IFGU นะครับอ๋อครับขอบคุณสำหรับหน้ากากนะครับผมจะได้เอาไว้พัฒนา world ครั้งนี้ผม ไม่มีละ15เดียว9เดียวนะไม่มีแล้วนะฮะ ล็อกใช้อันนี้เนี่ยเดี๋ยว ZRG นะฮะให้โดยมีน KUY KUY นะฮะ เขาให้เกลือมาใส่นะ ขอบคุณเดี๋ยวไม่ใช่ละขอบคุณ Zero Something นะที่ให้หนึ่งบัวล็อกนะฮะ World หนู Name JD 2S นะคะครับครับ นาโดขอบคุณสำหรับเดมอนคุงให้เมื่อกี้เลยหรือเปล่ารู้สึกจะให้เมื่อกี้เลยมั้ง Subs to Zero Ghost Gaming ผม Zero Ghost Cast Gaming แล้วนะกลับไปเหมือนเดิมแล้ว Shout out to my YT and Zero Ghost Gaming เอาอีกแล้ว Zero Ghost Cast Gaming แล้ว KUY What the fuck โอเคมา โอเค เฮ้ยแล้วไอ้ตานี่มันคืออะไรอ่ะ อ๋อสัตว์เลี้ยงตกใจหมดนึกว่ามาจากไหน เดี๋ยวนะบล็อกนี้เปิดยังวะ บล็อกนี้ยังไม่ได้เปิดนะขอบคุณ ZRG ที่ ให้ตัวเองทำไมมัน ZGT The Worker ทำงาน ขอบคุณทุกคนเลยนะฮะขอบคุณ Demon คุงนะฮะ สำหรับเด็กบอลเราคุณจะได้ไปพัฒนาโบต่อ ขอบคุณทุกคนเลยนะที่ให้ของนะขอบคุณโซดาเจ็ตแพ็กจาก Boys Lab JR ไฟฟ้าปลาไหลไฟฟ้าเต็มเลย นะ ก็อันนี้น่าจะไม่มีอะไรแล้วล่ะขอบคุณ Portal สำหรับโนบคุงซีด้วยนะฮะ ขอบคุณล่มจากพ่องต่วย <laughs> พ่องต่วย โอเคครับ อันนู้นเปิดยังไงวะเดี๋ยวนะ นี่นะถุย นี่ครับ Go Chain สำหรับเมสเซจอาจิขอบคุณให้ตัวเองอีกแล้วแหละ คุณดีมีคนให้มานะผมเอามาใช้ <laughs> ไซซีขอบคุณให้ครับอ๋อครับครับ ชาญซับสวัสดีครับ หนึ่งหัวล็อกซับ YT มี please กิล GT นะครับครับ พี่อยู่ปอนไหนครับพี่ตอบผมดุย <laughs> ก็อายุ15อยู่ม.3 นะครับ ขอบคุณสำหรับตาสายฟ้านะครับวันนี้มีเต็มเลย แชมพูขอบคุณครับผมจะได้สระผมผมว่าวันนี้ผม นุ่มมากเลยให้แชมพูเรียบเลย ขอบคุณทุกถังนะผมจะได้ไปออกศึกที่ปัตตานีนะฮะใช่แล้วใช่แล้ว โอเคเปิดเสร็จแล้วครับ โอเค I done open the box อ๋อลืมไปอย่างครับโลกที่ผมไอ้นี่อยู่นะเป็นโลกชื่อว่า โอ้ยขอบคุณครับโลก Zero Ghost Cast Gaming นะเอ้ยถุย วันนี้พูดผิดบ่อยจัง Zero Ghost Gaming นะครับ ก็ มีอะไรก็มาหาผมได้ที่โลกนี้นะครับ นี่นะครับตัวอย่างแอดครับ จัดไปครับ อย่าให้เสีย ครับผม ครับผม มีชื่อเพื่อนเหลืออีก8รายชื่อนะครับ ใครมาได้ก็ได้นะ เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนะ โอเค ก็ไม่รู้ว่าจะมีอะไรแล้ว Lead in up lead in up ไปข้างบนเลย อ่ะ ก็สำหรับคนที่ฮาโลวีนนี่ได้จบลงไปแล้วใช่ไหมนี่ฮาโลวีน BXN ผมยัง drop ของหมดเลยตอนนั้นผมไม่ค่อยได้เล่น ผมเพิ่งกลับมาเล่นบ่อยๆเนี่ย โอ้ยไม่สบายแล้วเนี่ย <sighs> มีของใหม่เข้ามานะครับ ก็เหมือนเดิมคาสิโอเราคลิปห้ามเล่นนะครับ ก็วันนั้นเราจะมาอะไรถุย ก็ทำตัวเนี่ยบอกไปแล้วนะ โอ้ยไม่สบาย ขอประกาศอะไรนิดหน่อยนะครับ ว่าคุณมึงจะโทรมาทำไมครับ ถุย โทรทำไมก็บอกว่าเดี๋ยวโทรไปกันใจเย็นไงคุณเอ็กซ์โซนถุย เอ็กซีนอนนะครับชแนลเขา โอเคก็ไม่มีอะไรแล้วมั้งนะครับ Z never believe เข้ามาอย่าให้เสียมันไม่บอกให้แอดเราก็ไม่แอดนะครับ ถ้าใครบอกให้ผมแอดเข้า small lock ที่ผมแอดเข้าหมดเลย ก็ผมขอประกาศอะไรนิดนึงนะฮะว่าสำหรับเกม Growtopia เนี่ย ยังมี cast ต่อไปเรื่อยๆ จนผมจะเป็นแบบเกมจนผมจะไม่ cast อ่ะแต่อาเกม Minecraft ที่ได้บอกไปนะฮะ ก็รอให้มันมี DN ก่อนนะ ก็เดี๋ยวผมจะไปเล่นเซิร์ฟ SG LBSG มีใครสนใจเล่นกับผม คอมเมนต์ได้ครับ ทัก Facebook มาได้อยู่ใต้ description นี้เลยนะ ก็รออีเวนต์หน้าครับ กลับมาเจอกันกับผมต่อใน Zero Ghost Cast Gaming นะครับผม จะมีวอลล็อกเดียว พี่วอลล็อกเดียว พี่หายไปไหน เฮ้พี่จะไปเล่นรหัสไหน ตอนที่พี่บอกว่าพี่จะย้ายรหัส น่าจะไม่ย้ายแล้วนะครับเล่นรหัสนี่แหละ ก็วอลล็อกทุกตัวมีแค่168วอลล็อกเท่านั้นนะครับ คือผมบอกเลยเล่าแล้วกันนะคือผมเอาวอลล็อกไปขาย แต่ผมขายไปขายมา ผมนึกขึ้นได้ว่า ไม่น่าขายอยากกันมาเล่นต่อขายแล้วมันซื้ออะไรไม่ได้เลยนะ ผมก็เลยกลับมาเล่นนะมาพยายามฟาร์มกันใหม่นะครับ มีอันนี้อยู่หนึ่งอันวางไว้ไหนดีวะวางไว้ไหนดีไว้ตรงนี้ได้ไหม เนี่ยมี 1DL เนี่ย New name ใครวะเนี่ย He fit เราพูดเขาว่าไม่ได้ อินเซลฟิต ใช่ละใช่ละ นี่เป็น อ๋อ มันอัปเดตใหม่แล้วเหรอ ไม่รู้นะเนี่ย อ๋อ มันเอา DL กับ Warlock ใส่ Display Box ไม่ได้แล้วเหรอ อันนี้เพิ่งรู้จริงๆนะเนี่ย จริงๆจริงๆเพิ่งรู้ จะเอาอะไรใส่แล้ววะนี่ ไม่มีอะไรให้ใส่เลย มีใครอะไรให้ผมใส่อะไรไหม ผู้ดีครับพี่เมฆ ยีนวินเนอร์ เข้ามาเลยครับ เข้ามาเลย โอเค YouTube ถึง โอเค YouTube แล้วทุกคนคงรู้ใช่ไหมว่าผมกำลังจะจบคลิป โอเค YouTube say something to YouTube for ending the clip ไหนมีใครอยากจะบอกอะไรไหม ขอบคุณมากเลยทุกคนที่บอก ขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกคนเลย ผมไม่ได้ประชดเลย ขอบคุณมากครับ ก็ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับผม เย้ เดี๋ยวเขาจะเขียนอะไรอ่ะ ยินวินเนอร์กับฮีฟิตทับเซตี for more clip try อีกคนนึงเขียนว่าอะไร เขียนว่าอะไร บายบาย อีกคนไอคนนึงอ่ะ ยีนอะไรนะ ยีนวินเนอร์ มองชื่อไม่เห็น 5 4 3 2 1 ไปแล้ว บ๊ายบายครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ บ๊ายบายครับ เย้